สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับยานยนต์มาให้ทุกท่านรับชมอีกแล้วนะครับฉางอัน ค่ายรถยนต์แบรนด์จีนน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะมาเปิดตัวในประเทศไทย และมีข่าวแว่วมาว่าจะมีการนำรถรุ่น avatr 11 มาขายในไทยด้วยนะครับ โดยรถรุ่นนี้นะครับออกแบบมาได้ทันสมัยมาก โดย avatr 11 นะครับมาในสไตล์ตัวถังแบบ SUV ทรงคูเป้ ดีไซน์ค่อนข้างจะมินิมอล เน้นรายละเอียดบางจุดเพื่อให้เกิดความสะดุดตา เช่น ด้านหน้าแนวไซไฟ แรงบันดาลใจจาก UFO ในส่วนของขนาดตัวถังของ avatr 11 นั้น จะพอๆกับ BMW X6 เลยทีเดียว โดยจะมีความยาวอยู่ที่ 4,880 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,970 มิลลิเมตร ความสูง 1,601 มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ 2,975 มิลลิเมตร ส่วนทางด้านภายในเวอร์ชันที่จำหน่ายในจีนมีการจัดวางเบาะแบบ 5 และ 4 ที่นั่ง ซึ่งแบบ 4 ที่นั่งนั้นจะมีความพิเศษตื่นตาตื่นใจกว่า ด้วยเบาะหลังแยกสไตล์ First Class มีคอนโซลกลางคั่นกลาง พร้อมช่องเก็บของที่ชาร์จสมาร์ทโฟน และที่วางขวดน้ำเลื่อนเก็บได้ เบาะทุกตัวเป็นแบบสปอร์ตหุ้มหนัง Nappa งานออกแบบราวกับนั่งอยู่ในยานอวกาศ มินิมอลแต่ไฮเทค ล้อมรอบด้วยเส้นไฟสร้างบรรยากาศ คอนโซลหน้าฝังหน้าจอสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารแยกกัน ตรงกลางเป็นจอมัลติฟังก์ชันขนาด 15.6 นิ้ว ซึ่งส่วนนี้ได้หูเว่ยมาช่วยพัฒนาระบบให้ avatr 11 กลายเป็นสมาร์ทคาร์รองรับการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก สั่งงานได้ด้วยเสียง ท่าทาง และจากระยะไกล มี AI เป็นผู้ช่วยเหลือการขับขี่ ประตูหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เรียกว่าจัดมาเต็มกราฟเลย ด้านระบบขับเคลื่อน avatr 11 จะมีระบบขับเคลื่อนให้เลือก 2 แบบ และแบตเตอรี่ 2 ขนาดด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังกำลังสูงสุด 313 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร มีแบตเตอรี่ขนาด 90 กิโลวัตต์ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 6.6 วินาที ระยะทางวิ่งอยู่ที่ 600 ถึง 630 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังกำลังสูงสุด 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด 116 กิโลวัตต์ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 6.9 วินาที ระยะทางวิ่งอยู่ที่ 705 ถึง 730 กิโลเมตร รุ่นต่อมาเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 578 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 650 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด 90 กิโลวัตต์ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 3.98 วินาที ระยะทางวิ่งสูงสุด 555 ถึง 580 กิโลเมตร และรุ่นสุดท้าย รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ มีกำลังสูงสุด 578 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 650 นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ขนาด 116 กิโลวัตต์ เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา 4.5 วินาที ระยะทางวิ่งสูงสุด 680 ถึง 700 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC แต่สำหรับตอนนี้นะครับฉางอันประเทศไทยก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ว่าสเปคของประเทศไทยเหล่านี้จะจัดเต็มขนาดไหนนะครับ แต่ในส่วนของราคานั้นมีการประเมินกันว่าจะอยู่ที่ประมาณแถวแถว2ล้านต้นๆนะครับ ยังไงเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ